อ่ะฮัลโหล สวัสดีฮะ อันนี้ผมมาทดสอบก่อนเนาะว่าอ่าที่ผมจะสร้างมันใช้งานได้หรือเปล่า เนื่องจากก่อนหน้าที่ผมคุยกับคนใน Discord ไปว่าอ่าฟาร์ม monster ที่เขาสร้างมามันใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือพูดง่ายๆคือ monster มันไม่เกิดนั่นแหละ ตอนนี้ผมก็เลยมาออกแบบมาดีไซน์ใหม่นะฮะ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำเซตดีกว่า ซึ่งที่ผมทำไว้เนาะดีไซน์มันก็จะประมาณนี้ monster จะเกิดในระหว่างสามบล็อกอ่าตรงนี้เนาะส่วนไอ้ตรงกลางตรงนี้จะเป็นไข่เต่า ถามว่าทำไมต้องเป็นไข่เต่า เพราะว่าเอาไว้ล่อซอมบี้นะฮะอันนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะสร้างตามไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ผมแนะนำเนาะแต่ว่าผมอยากใส่ไว้เพื่อแบบให้เล็งว่าแบบเออถ้าซอมบี้มันเห็นมันก็จะแบบมาอย่างนี้เนาะนี่นี่นะฮะสังเกตได้ว่ารัศมีไกลสุดคือประมาณนั้นก็คืออ่าประมาณสอง chunk พอดีนี่นะฮะ chunk นี้ อันนี้จะเป็น chunk ตรงกลาง แล้วก็ chunk นี้พอดีเนาะตรงนี้จะเป็นชั้นที่ให้ monster เกิดเนาะแล้วผมจะปล่อยให้มันเดินอิสระคือให้มันร่วงลงมาเองอะไรแล้วก็มันจะร่วงลงมาชั้นตรงนี้นะฮะชั้นล่างสุดเราก็ใช้น้ำพัดมาตรงนี้ซึ่งผมไม่ได้สร้างนะเดี๋ยวค่อยไปสร้างก็ได้มันแค่น้ำพัดเฉยๆถ้าเกิดใครขยันหน่อยก็ทำสูงกว่านี้ก็ได้เนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยวถ้างั้นเราไปที่เซิร์ฟเวอร์กันเนาะทีนี้ไปเริ่มสร้างกันว่าแต่เราจะเอาไปสร้างตรงไหนดีนะ มันเป็นฟาร์ม auto ใช่ไหมเราก็ต้องไปเอาไว้ฝั่งนู้นแต่ว่ามันมีที่ให้เราสร้างไหมล่ะ เพราะมันเป็นอาคารใหญ่มากเลยนั่นอ่าพื้นที่คร่าวๆก็จะประมาณอ่าเก้า chunk <laughs> นะฮะเป็นเก้า chunk เลยเก้า chunk จริงๆเอาจริงๆแถวๆนี้ก็ได้อยู่นะหา chunk ดีๆในการสร้างตรงกลางเนาะเราจะต้องเหลือไว้หนึ่งบล็อกเนาะถ้าเกิดเติมเต็มทั้ง chunk อ่ะมันจะไม่อยู่ตรงกลาง <laughs> มันจะไม่มีตรงกลางให้เราเออประมาณนั้นเดี๋ยวปูพื้นถมไปก่อนเดี๋ยวค่อยไอไอเดี๋ยวเรื่องเก็บงานเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะโอเคแบบนี้แล้วก็หาจุดศูนย์กลางเนาะหนึ่งสองสามสี่โอเคตัวนี้ตรงกลางแบบนี้แล้วก็จะขุดแปะไว้อย่างนี้ทำเป็นอ่าที่เก็บต่างหากอย่างนี้เหรองั้นหาที่เก็บไว้แถวๆนี้แหละนะฮะเดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีนึงแล้วกันตรงนี้จะเป็นแคมป์ไฟใช่ไหมเอาขึ้นอย่างนี้เฮ้ยจริงผมต้องใช้กระจกนี่หว่าเดี๋ยวนะเปลี่ยนออกแบบนี้แล้วก็วางขึ้นแบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ข้างบนตรงนี้ปั๊บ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 งั้นตรงนี้ลากยาวลากข้าม chunk เลยเนาะตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตกางอาณาเขตก่อนนะฮะสักครู่หนึ่ง pattern ของเราก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวยูไม่ต้องห่วงเดี๋ยวยูได้โอ้เยอะจังแฮะเออช่างยูแล้วกันต่อไปผมก็จะขยายไปเออขึ้นมาข้างบนเลยเหรอเจ้ามีความพยายามแต่เจ้าก็ยังอ่อนหัดผมหวังว่า monster มันจะไม่เกิดก่อน <laughs> ประเด็นเลยถ้าเกิด monster เกิดระหว่างผมสร้างที่ผมเครียดเลยนะห้าห้าชั้นใช่ไหม <laughs> ห้าชั้นใช่ไหม อ่ะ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 อ้าวอ่ะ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 ทำอะไรอะตัวหมึกฮะ นี่นี่นี่เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมนี่ผมเว้นช่องเดียวอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ย มันต้องเว้นสองสิ อ่ะอ่ะ มันไม่มันกดชิปไม่ติดได้คีย์บอร์ดอะไรวะ ซึ่งตามที่ผมบอกนะฮะผมก็ต้องทำขึ้นไปอีก สี่ชั้น หล่นจากตรงนี้ซึ่งอันนี้ผมต้องออกแบบอะไรให้เสร็จก่อนถึงจะไปทำ <laughs> อีกที่เหลือนะฮะพูดตรงๆเลยว่ามันก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าเราต้องวางตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ด้วยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่นานอะไรขนาดนั้นเนาะผมไม่มั่นใจว่าเอ้ย <laughs> ผมไม่มั่นใจนะว่าของ Bedrock จะสร้างแบบนี้ได้หรือเปล่าเนาะแต่ถ้าเกิด Java ใครจะสร้างตามสร้างตามได้เลยเนาะอันนี้ผมไปแอบทำมาแล้วตามที่ท่านผู้ชมเห็นในต้นคลิปเนาะ เอางี้ใช่ไหม เอามา เอามาเอาหินมาเดี๋ยวฮะเรียกเพื่อนมาเพียบเลย เฮ้ยมอนยูอย่าอย่าเพิ่งเกิดได้ไหม ยังไม่ได้เปิดทำงานฟาร์มเลยแหม โอ้ <laughs> เออผมว่าจริงว่ะ สร้างยังไม่เสร็จเลย monster มาแล้วโอ้เป็น carry ด้วยนะ carry ห้าตัวไปชู เดี๋ยวผมว่าผมต้องรีบทำแล้วอย่างเงี้ย โอ้โอ้ยกระตุกอะไร เฮ้ย เฮ้ยกระตุกอะไรฮะไหนพูดมาสิไอ้คอมบ้าน สวัสดีฮะเดี๋ยวนะทำไมมันวิ่งไปจังเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็คืออัปเดตฮะตอนนี้ไอ้ตอนนั้นผมทำเสร็จแล้วตอนนี้ผมกำลังจะ ว่าจะไปรอในบ้านเราก็จะได้นอนแล้วค่อยอ่าอาชีพชี้แจงอีกทีนึงตอนช่วงช่วงเช้าวันพรุ่งนี้แต่ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ไป เดี๋ยว ผมไม่มีถังนมอ่ะเดี๋ยวนะถ้าผมเข้าไปนี่เลทขึ้นแน่นอนถ้าผมฆ่าไอ้ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมง้างโล่ก่อน เออสวยไปถ้าเป็นแบบลูกสมุนมันอ่ะมันจะไม่มีปัญหาเลยแต่นี่คือแบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมต้องเอาอ่า ตักนมก่อนเนาะอย่างนี้ เฮ้ยสวยสวยสวย อ่าเอ้าถัง เอาอยู่ข้างใน อยู่ข้างในโอเคเจาะก็เจาะมาอ่ะเป็นรูเลยทีนี้เออช่างมัน เดี๋ยวนะเราต้องหา <laughs> ที่คานไกลๆก่อนอันนี้ออกมาไกลๆเลยมาออกมาไกลๆชาวบ้านเลยมาบันเทิงอะไรเวลานี้ฮะถามหน่อยไอเนี่ยคือตอนที่ผมขุดไอ้นั่นก็เจอทีนึงแล้วนะผมพูดจริงๆเลยโอเคตามที่ผมบอกเนาะเดี๋ยวผมไปนอนก่อนดีกว่ารอเช้านะฮะเดี๋ยวผมจะมาสร้างตัวนี้ต่อเนาะผมจะต้องวางน้ำข้างล่างใช่ไหม แล้วก็ เก็บอ่าปิดขอบขอบด้านข้างเราก็จะเสร็จแล้วเนาะ มาอย่างนี้ต่อไปผมก็ต้องแบบอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณนี้เนาะก็คือแบบวางน้ำข้างบนแล้วให้มันไหลมาเนาะประมาณนั้นผมจะดีใจที่สุดเมื่อตอนที่ผมเห็นผลผลิตของฟาร์ม monster ตัวนี้มันออกมาให้ผมได้เห็นซึ่งตอนนี้ monster มันก็เกิดแล้วแหละเอาจริงๆตอนระหว่างสร้าง background ก็มีโดนยงโดนโอ้โห <laughs> หมวกหมวกลดเยอะกว่าชาวบ้านเขาอีก ส่วนตรงนี้มันเป็นข้างล่างเนาะมันเป็นข้างล่างสุดเราก็ต้องเจาะแบบนี้ลงนะฮะ เจาะเพราะเราจะแบบอ่าเป็นน้ำน้ำเป็นอีกทางหนึ่งอ่ะเอออ่าตรงนี้ตรงกลางปุ๊บวางไป เฮ้ย โอ้ย เอางี้ใช่ไหมฮะ ปุ๊บ เขียนยืดออกไป ฟ้าบ โอเคสวยงามตามที่ผมบอกเนาะเดี๋ยวผมจะสร้างตัวนี้นะฮะสร้างเสร็จแล้วก็ราดน้ำอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อย นะฮะใช้เวลาสักนิดนึง ไม่ได้นานมากหรอก คือ ระหว่างที่ผมสร้างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดผมสร้างไม่เสร็จก่อนตะวันตกผมก็ต้องรีบไปนอน ไม่งั้น monster มันลงมาจะบันเทิงเอานะฮะครับผมพูดจริงๆเลย คือถ้าเป็นซอมบี้กับ skele ไม่เท่าไหร่หรอกเจอน้องเขียวอะไรอย่างเงี้ย จะหยาบอ๋อ สวย เอออย่างนี้เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะเลย โอเค ฮ่าเรียบร้อยหนึ่งฝั่งนะฮะเดี๋ยวเราเลยฝั่งหนึ่งที่เราต้องทำโอ้จะมืดละ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราต้องได้ทุบทิ้ง <laughs> เอ่อเอ๊ะมืดละไอ้ไอ้มืดมืดมืดมันมืดค่ำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอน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  ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมเอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้มันต้องใช้อ่า <laughs> ต้องใช้ป้ายอ๋อตรงนี้ อ่าผมจำได้ว่าผมเคยครับป้ายเกินอยู่ใช่ไหม part ไหนนะ part อ้อยปะอ๋อน่าจะ part วัวหรือเปล่า นี่นะฮะ <laughs> ไปเดี๋ยวผมจะแปะป้ายลงตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ปิดขอบขอบใช่ไหมข้างๆ โอเคแล้วก็เออ <laughs> ปีก โอเคแล้วก็ราดน้ำนะฮะทีนี้ สวยงามนี่ ตรงนี้ทางออกฮะปั๊บ ทางที่ไปตรงนี้ใช้เจ็ดใช่ไหม สวยเลยเราได้ไม่ต้องสร้างเพิ่ม <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตรงนี้ แล้วก็ชั้นตรงนี้ ปิดฮะสร้างปิดแบบนี้ เดี๋ยวผมต้องไปวางจากตรงนู้นวะไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยว โอเคตัดภาพแล้วกันเนาะ ต่อไปตอนนี้ผมมีหินเหลืออยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องขึ้นไปวางกำแพงด้านบนนะฮะทีนี้ นี่ผมจะต้องแบบปิดกำแพงอ้อมอย่างนี้ ให้หมดเลยเนาะ แล้วก็ปิดหลังคาอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะปั๊บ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  ถ้าเกิดผมปิดหลังคาเสร็จปุ๊บ monster ก็จะเกิดใช่ไหม แต่ว่าผมยังไม่ได้วางไอ้ตรงนี้เลย trapdoor อะ ยังไม่ได้วางเลยโอเคถ้างั้นปิดกำแพงให้เสร็จก่อนแล้วกันนะฮะ ว่าแต่คอมคอม lag หรือเซิร์ฟกระตุกวะเนี่ย <laughs> เอ้ยแบบแหมมันก็ คือมันมีค้างด้วยบางครั้งอ่ะผมเล่นแบบกำลังสร้างนั่นนี่อยู่ไปอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะนานพอๆกันกับตอนที่ผมอ่าออกแบบตรงนี้แหละผมคิดว่า น่าจะนานพอๆกันเลยเจ็ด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 เออหมดเจ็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 ดโอเค ฮ่า โอเคนี่โดดลงน้ำได้อยู่ วิ่ เดี๋ยวตอนนี้ผมอ่าต้องตามหาไข่เต่านิดหน่อย คือเอามาวางข้างบนไอ้ตรงที่ผมวางบล็อกเหล็กเห็นไหมด้านบน ซึ่งตอนนี้เต่าแม่งหายไปไหนไม่รู้เนี่ยมันมีตัวเดียวอ่ะ อีกตัวนึงมัน ผมจำได้ว่าตอนก่อนหน้าที่เราทำไอ้อะไรนะฟาร์ม monster เอ้ยฟาร์มซอมบี้อ่ะ เราเคยเห็นอีกตัวนึงแต่มันหายไปไหนไม่รู้เสียงผมแปลกๆไหม อ้า นี่ สวัสดีอ้าวโอ้โอ้โอ้ บ้าเลย มีเต่าไหมมีเต่าแถวนี้ไหมโอ้สวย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  ฮ่าฮ่าอยู่อยู่ เวลาหาที่วางไข่ทีมก็จะแบบขุดทรายเนาะ รอนะฮะรอต่อไป เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยรอบนี้ทำไมวางเร็วจังวะ ไม่ให้กกครับจะเอาไข่ <laughs> ขอโทษนะเดี๋ยวไข่ที่เหลือไข่ส่วนเกินเดี๋ยวเอาไปฟักเนาะ ที่เหลือเหลือแค่นี้แหละนะฮะขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือ ที่ผมบอกก่อนหน้าเนาะคือเราจะวางไข่เต่าตรงเหล็กตรงนั้นแล้วก็ปิด trapdoor ตรงนี้ให้หมด แล้วเราก็สามารถใช้งาน พื้นที่ตรงนี้ของเราได้แล้วแต่ว่ามันจะเริ่มมืดแล้วโอเค วาง trapdoor แบบนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวผมต้องพยายามวางให้มันแบบเสมอเสมอเท่าๆกันด้วย ปั๊บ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 เฮ้ย <laughs> พอดีเฉยเลย ทำไมมันชอบไปวางอยู่ข้างล่างวะ ฮะ เราก็ชี้ cursor ขึ้นบนอยู่ไม่ใช่เหรอ ไอตัวบวกเนี่ย ได้เอ <laughs> ได้เออะไร เดี๋ยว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  นี่มันตอนเช้า มีคนแอบฮะมีคนแอบถ้าคนที่ดูคลิปผมมาจะรู้จักนิดนึงแล้วเนาะว่าผมลง plugin Geyser เนาะที่มันขึ้นจุดข้างหน้านี้คือเป็นผู้เล่น Bedrock นะซึ่งตอนนี้เมโลเขา อยู่แล้วเอ้า เดินกลับห้อง <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ฮะ ว่าจะแกล้งสักหน่อยแบบ ช่วยผมสร้างหน่อยช่วยผมสร้างหน่อยไหนๆก็เข้ามา <laughs> ไม่นะ ไม่นะ เขาหายไปแล้ว โอเค เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่ผมตัดภาพไปตรงนั้นเนาะตอนนี้ก็วางเสร็จแล้ว นี่จะเห็นได้ว่านี่ monster มันลงมาเรื่อยๆนะสังเกตดูก็ได้เลยแต่ผมพาดูทาง แมงมุมแมงมุมเนี่ยผมพูดยังไม่ถึงไหนเลยซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆฮะ ฮ่าฮ่า ได้แค่มองหน้าข้าแค่นั้นแหละ เดี๋ยวลงไปเลย โอเค เดี๋ยวผมจะต้องไปปิดหลังคาเนาะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวข้างบนนี้ผมไม่อยากให้ monster มันเกิดเนาะผมก็จะต้องปักท็อตไว้ข้างบนตรงนี้นะฮะ ผมจะให้มันเกิดแค่ข้างในฟาร์มก็พออะไรประมาณนั้นจะเกิดดักหน้าอย่างนี้สิโอ้ เดี๋ยวนะมีฟ้าผ่าด้วย ผมจะต้องไปนอนก่อนใช่ไหมแบบนี้ ไม่อยากนอนเลย โอเคเออเช้าแล้ว ซึ่งอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวผมทำปิดหลังคาตัวนี้เสร็จผมก็จะไปอ่าทำข้างล่างต่อเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งข้างล่างผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้ทำสวยหรอกก็เหมือนข้างบนแหละ <laughs> เอ้ยตอนนี้ไม่นานเนาะแป๊บเดียวแป๊บเดียวรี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  เออเออเออ ว่าแต่ฟาร์มมันทำงานเรื่อยๆเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้เสียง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  ต้องหาที่เก็บฟาร์มมอนแบบทักแถวๆประมาณตรงมุมนี้น่าจะโอเคกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเป็นเก้าแล้วกัน แบบนี้นะฮะ ถมพื้นก่อนสักครู่นะฮะ เออว่าแต่มันต้องใช้กล่องในการเก็บของใช่ไหม เราต้องไปหากล่องสวัสดีฮะ นี่อันแน่อันแน่อันแน่มีหลบด้วยไปไหนละ หลบไปไหน นี่ วางกล่องไว้สักแถวๆตรงนี้แล้วหมายความว่าเราก็ต้องวางกล่องตรงนี้แล้วผมขุดออกเลยแบบนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ hopper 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 เราเอาไปทิ้งอีกแล้วแล้วก็ต่อ hopper มาแบบนี้แบบนี้ เปาะ โอ้โอ้อะไรเข้าตัวบ้างวะเนี่ย ประมาณนี้น่าจะได้อยู่แหละเนาะส่วนตรงอ่าตรงนี้ผมจะเว้นไว้เลยอย่างนี้แหละนะฮะไม่ติดกระจกไม่อะไรทั้งนั้นเอาไว้อย่างนี้แหละ ผมรู้สึกว่ามันดูโล่งๆดีอ่ะโอ้ ผมผลิตมันไม่ได้ช้าเลยนะเนี่ยเอาจริง เดี๋ยวผมรอดูก่อนเนาะถ้าเกิดผมอัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บแล้วผมมาดูปรากฏว่าแบบมันเร็วขึ้นกว่าเดิมผมอาจจะมาอัปเกรด background อะไรอย่างนี้ นี่ดูแป๊บเดียวนะฮะนี่ผมสร้างเสร็จไม่ถึงไหนดู ผมผลิตน้องเขียว <laughs> จะสองชุดแล้วอะ เราทำทางมายังไงดีอะ ทำตรงนี้เพิ่มด้วยเลยแล้วกันเนาะตรงนี้ตรงนี้นี่แล้วก็ตรงนี้เลี้ยวสักนิดนึงอย่างนี้ตรงนี้ลดระดับลงมาอย่างนี้ เพราะว่ากระจกตัวนี้ผมต้องยกขึ้นว่ะนี้ตรงนี้ เพราะมันบัง ทุบแบบนี้ยกขึ้นนิดนึง ตรงนี้ลากยาวมาเลยอย่างนี้ครับ น่าจะออกมาดูโอเคเนาะผมคิดว่า โอเคเรียบร้อยสำหรับถนนของเราก็ ฮ่า ผมเชื่อว่าถ้าผมยืน เอ เอฟ เค นี่สักแป๊บนึงเดี๋ยวแบบ ล้นฟาร์มแน่นอนท่านประมาณนี้ละกันเนาะเดี๋ยวไงก็ไปเจอในคลิปหน้านะฮะเอ๊ะ <laughs> ตกใจซอมบี้ เยี่ยม เดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ดูผมผลิตดูอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดไม่ดีก็ตามที่ผมบอกว่าผมจะ background แก้นิดหน่อยเนาะ โอเค